ไป
ได้เลยได้เลย นี่ ตอนนี้ลุงสันก็ฉาบ ด้านในนะครับกำลังเก็บฉาบด้านในนะครับกับด้านนอก นี่ นี่คืองานฉาบลุงสันนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นตะข่ายนะครับ ตะข่าย สวยงามนะครับก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ทำตะข่าย ก่อขึ้นมาจะก้อนนะลุงสัน
ห้า
ก่อขึ้นมาห้าก้อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ เชื่อมตะข่ายใส่เนาะ
ครับผม
ยึดตะข่ายใส่ให้มันมีอากาศเข้ามามันโล่งเนาะ อืม
ปูนผงก็บอก ไม่เอา ไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่ลูก
นี่กูเต้ยของเราก็ กำลังยิงแผ่นนะครับ ทุกท่าน แผ่นนี้เรือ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 อยู่บอกครูเต้ย
ครับเหลืออยู่ครับ
เรืออยู่เนาะ
ครับ ใช้เป็นประโยชน์ครับ
ดีกว่าบ่ใส่เนาะ นี่ อืม ค่าท่อประปาเนาะยายเนาะ
พ่อประปาเนี่ย มานี่มานี่
อืมปรับให้มันต่ำกว่าตัวนั้นบ่
จักแล้วก็สร้างคนสร้าง จังเสียต่ำจังเสียสูง
ครับตามจริงลงจาก นี่เราลงจาก เส้นสองเส้นนี่แหละเพราะ ปวดเนาะตามจริงพวกมันต้องตั้งบนตั้ง
อ๋อครับ
ตามโบราณตามหัวเพิ่น
ดินมันแน่นดีเนาะ เป็นดินละเอียดมันลดแน่นเนาะเพิ่นเหยียบมานานแล้วนะ ปูเต้ยเราก็บรรจงทำอย่างขมักเขม้น ยังเหลือลายอยู่บ่แผ่นนะครับ
ก็ คิดว่าน่าจะพอนะครับ
น่าจะพอหรือไม่พอ
ไม่พอผมต้องพอถ้าผมทำแล้วผมจะทำให้พอ
อ๋อ
ครับ
ครับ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 
เป็นช่างอะไรบางสิ่งบางอย่างขาดนิดๆหน่อยๆต้องพลิกแพลงเอา
ครับพริกแพง
ไม่ใช่ว่าให้แต่เจ้าของบ้าน
พริกแพงนี่ตีลังกาด้วยไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องตีลังกาเนาะ
เดี๋ยวมันจะเจ็บครับ ตีลังกาไม่ไหว
ด้านนี้ก็ปิดบ่ครับ
ครับพี่เบิร์ดครับ
อ๋อปิดหมดเลยเนาะเหลือแต่ประตูประตูก็ปิดบ่
ประตู
ครับ
ประตูนี้ผมใส่แต่ตะข่ายข้างบนครับให้มันปล่อยมันโล่งให้มีอากาศมันถ่าย้เทหน่อย
ว่า โอ
เพราะมัน
ปิดปิดเปิดเปิดเนาะประตูนี่เนาะ
ครับปิด
มันยังเป็นประตูเนาะ
ครับผมถ้าว่าปิดแล้วไม่เปิดมันไม่ใช่ประตู
เป็นฝาแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ อืม นี่ก็ทีมงานว่าวันนี้ก็แข่งขันนะครับนะ ปรับพื้นที่ยายก็ปรับพื้นที่ เห็นอะไรก็ได้คะแนนฝนตกลงมาแล้วให้น้ำมันบ่ให้มันอ่างเนาะ แต่พื้นมันอยาก
ต่ำกว่าหลังคามันมาก
ใครแต่มันชื้นเนาะ คะแนนฝนบ่ตกนี่บ่บ่มีน้ำเข้ามานี่
โอ้ยเบิ่งเอา
โอ้ย มือแตกมือคนหมดละ
เออ อันนี้ยังใครอยู่พูดง่ายอยู่
อืม มื้ออื่นน่าสิเรียบร้อยเบิดเนาะสันเนาะ
เอามันนี่ดิทำแน่สิเก็บเบิดเลย
เก็บมันแล้วมื้อนี้เลยบ่ครับ
เออเหลืออันนี้เหลือก็จะขี่ไม้ที่หลังแทงน้ำเพิ่น
อืม
ครับก็จะ
ครับ แทงน้ำครับ
ผม อ่ะเพิ่นสิเฮ็ดว่าถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดก็แล้วแต่
เนาะเบิ่งก่อนเนาะ
ครับเบิ่งกัน
อืมเอาให้เสร็จมื้อนี้
ครับ นี่
อ๋อครับครับ
ฉาบแล้วก็เทพื้น
ก็เดือ
นี่อาจจะค่ำแน่
ฉาบ ครับ
ด้านใต้
นะครับ หลังจากที่ดูงานเขาแล้วก็มาดูงานเรานะครับ งานเราก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ มาดูนะครับ พี่น้อง ก็ทำฝ้าห้องอีกห้องหนึ่งนะครับด้านหน้าห้องนอนนะครับน้องแพมนะครับ
เนี่ย
นี่
สิเมื่อบ่
ก็เก็บ วัสดุที่นำมานั่นแหละครับมาดัดแปลงนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นงาน ดัดแปลงแก้ไขนะครับ อืม ส่วนห้องครัวก็ เสร็จวันนี้นะครับ ลุงสันก็จะเก็บให้เสร็จวันนี้ ซึ่งก็เป็นงาน น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ นี่ก็คือรายละเอียดงานนะครับที่กลับมาช่วย น้องแพมนะครับ นี่ด้านงาน ฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ ไฟฟ้านะครับ ติดหลอดหลอดหนึ่ง เพื่อให้มีไฟใช้นะครับประโยชน์นะครับในห้อง ห้องนี้นะครับ อืม นี่ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ